โก๋ลี่เดอะฟาร์มเมอร์วันนี้ก็จะมาตักขุยมะพร้าวแล้ว เพราะว่าแช่น้ำปุ๋ย เพิ่มแคลเซียมแมกนีเซียมไปแล้ว1วัน แล้วก็จะเอาขุยมะพร้าวออกมา แล้วก็เปลี่ยนน้ำผสมตามเดิมเลย ก็คือเอาน้ำเปล่าผสมน้ำปุ๋ย แช่2รอบ อันนี้คือต่อไปนี่คือรอบที่2แล้ว แล้วเราก็ทำการแช่1วันเหมือนเดิม แล้วก็ตักออก ก็คือเสร็จสิ้นภารกิจ ก็ขุยมะพร้าวไปผสมส่วนประกอบต่างๆที่เราจะผสม แล้วก็ลดน้ำเปล่า ราดน้ำเปล่าลงไป ให้น้ำไหลออกนอกกระถาง แค่นั้นก็เป็นการบัฟเฟอร์เสร็จเรียบร้อย แล้วในขุยมะพร้าวเราก็จะมีพวกแคลเซียมแมกนีเซียมหลงเหลืออยู่ ไม่ใช่ว่าเราแช่น้ำปุ๋ยเสร็จปุ๊บ ตักออกมาแล้วไปปลูกเลยไม่ได้นะครับ บางทีปุ๋ยมันอาจจะเกิน เพราะว่าเราปลูกด้วยขุยมะพร้าวล้วนต้นกัญชามันจะโตไว เพราะว่าในขุยมะพร้าวมันไม่มีสารอาหารอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเราใส่ปุ๋ยอะไรลงไปมันจะดูดโดยตรงเลย แล้วผ่านกระบวนการวิธีการแช่น้ำเอาสารแทนนินหรือสารเค็มหรือสารน้ำแดงที่คนเรียกกัน แช่ไป20กว่าครั้ง20กว่าน้ำ แต่ว่ามันก็ยังมีพวกไข่แมลงหรือไข่ด้วงให้เราคิดไปแบบนั้นตลอด แล้วก็ไปผ่านกระบวนการวิธีผ่านความร้อน 80 องศาขึ้นไปเพื่อฆ่าแมลงพวกนี้และฆ่าเชื้อ แล้วเราก็เลยเอามาแช่น้ำปุ๋ย2รอบ2วัน วันละรอบ แล้วก็เอาไปใส่กระถาง รดน้ำให้น้ำออกจากกระถางเป็นอันเสร็จ ก็จะปลูกได้ อันนี้ผมก็จะเริ่มตักกองเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแช่อีกรอบ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็เอาไปแช่น้ำปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง ครบ1วันปุ๊บ เราก็มาทำแบบนี้เหมือนเดิม เราก็ไปผสมวัสดุปลูกให้เรียบร้อย ใส่ในกระถางเตรียมไว้ รดน้ำให้น้ำไหลออกก้นกระถาง แค่นั้นแล้วก็ใช้ปลูกกัญชาได้เลย อันนี้ผมก็จะเตรียมไว้สำหรับกระถางเล็กแล้วก็กระถางใหญ่ ใครสนใจอยากซื้อก็ตอบถามมาได้ 5 กิโลหรือ 10 กิโลมีขายหมด 5 ลิตรเท่ากับ1 กิโล 1 กิโลผมขายอยู่ที่120 บาท ถ้าเหมา 5 กิโล 20 ลิตร หรือยังไงก็ตาม เดี๋ยวมีส่วนลดให้ แต่อาจจะลดไม่มากเพราะว่ามันค่อนข้างแพง 80 ลิตร 900 บาท ใครสนใจก็สั่งมาได้ มีเหมือนกัน ทุกกระบวนการทำอย่างดี ใครสนใจก็ทักมานะครับ อันนี้คือขุยมะพร้าว แต่ว่าถ้าสั่งไปเนี่ยผมจะผสมอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้ว เพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ อะไรต่างๆ ไมคอร์ไรซาอะไรต่างๆ ผมผสมให้หมด มีส่วนผสมมากกว่า 10 ชนิดแน่นอน ใครสนใจบอกได้ พีทมอสล้วนก็มี ดินซูเปอร์ซอยก็มี ใครสนใจถามได้ โก๋ลี่เดอะฟาร์มเมอร์ เพจคลังแสงเดินป่า ช่อง YouTube ชื่อว่า FB คลังแสงเดินป่า ลองเข้าไปดูติดตามกันได้ สวัสดีครับ